สวัสดีค่ะต้นเรื่องเลยนะคะของการที่มา SLC ในวันนี้เนี่ยก็คือปกติพิมพ์มาทำหน้าทำหัตถการต่างๆนานาที่ SLC เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยเราก็มักจะเข้าห้องน้ำถูกไหมเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยในห้องน้ำของ SLC นะคะที่เป็นห้องน้ำหญิงอ่ะจะมีโฆษณาตัวเนี้ย แทบจะทุกจุดเลยนะคะก็คือตัว Vagini Tight ค่ะซึ่งเป็นนวัตกรรมการยกกระชับช่องคลอดสตรีอะไรเงี้ยทีเนี้ยตอนแรกอะพิมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะจนมา รู้ว่าตัวเองต้องผ่ามดลูกใช่ไหมแล้วก็ไปค้นพบว่ามันจะสามารถมีอาการที่เรียกว่าโปรแลปหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มันเกิดเนื่องมาจากว่าเจ้าอุ้งเชิงกรานที่เป็นกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันเกิดอาการหย่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปค้นหาเอ๊ะแล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างแรกที่เราสามารถทำได้เองเลยก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า Kegel exercise นะคะคือการขมิบนะคะ ขมิบกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นได้แต่ว่าพอหลังจากที่ศึกษาไปเยอะๆเนี่ยก็มาพบว่าโอ้ที่ SLC เขาเนี่ยมีเจ้าเครื่องที่เรียกว่า Tesla Former นะคะมีทั้งแบบที่เป็นเก้าอี้แล้วก็แบบที่เป็นเตียงนะคะโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาใช้เจ้าเครื่อง Tesla Former แบบที่เป็นเก้าอี้กันนะคะโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นค่ะการออกกำลังกายตรงช่วงอุ้งเชิงกรานของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้พิมพ์มาเป็นที่สาขาพารากอนนะคะนี่จะเป็นเจ้าตัวเก้าอี้ Tesla Former ที่พิมพ์พูดถึงนะคะก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับกระชับกล้ามเนื้อตรง โซนช่องคลอดโดยเฉพาะนะคะส่วนตรงนี้คือเจ้าตัวเครื่องของเขาแล้วก็จะมีแบบที่เป็นเตียงแบบนี้นะคะโดยที่เขาจะใช้เจ้าหัวนี้ใช่ไหมคะน้อง ในการแปะลงตรงจุดที่เราต้องการออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วมันจะเหมือนกับเราออกกำลังกายเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ ใช่ ก็เหมือนกับเรามีการทำซิทอัพอะค่ะช่วงเสริมเรื่องของเรื่องกล้ามเนื้อ
ซิทอัพ แล้วแต่ละเครื่องต้องใช้เวลาในการทำนานแค่ไหนคะ
อ๋อก็หนึ่งบริเวณ30นาทีค่ะ
1 บริเวณ30นาทีอย่างถ้าเกิดเป็นนั่งเจ้าตัวเก้าอี้ก็คือ30นาทีแล้วถ้าเกิดอยากจะกระชับหน้าท้องด้วยก็มาย้ายมาเครื่องนี้อีก30 นาที
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
หมดนั่ง
หมวดนั่งนะคะจะมีตัวกระชับช่องคลอดอย่างเดียวแล้วก็จะมีตรงช่วงอุ้งเชิงกรานด้านหลังด้วยค่ะ
โอ้เราต้องการอุ้งเชิงกรานมากๆเลยค่ะ
ถ้าอุ้งเชิงกรานด้านหลังด้วยก็คือเขาจะมีการสลับหมวดนะคะก็คืออย่างเช่นเป็นหัว ใต้ด้านล่างค่ะที่ทับช่องคลอดก็คืออยู่ที่ประมาณทุกๆ3นาทีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นด้านหลังอุ้งเชิงกรานอะค่ะอันนี้ลูกค้าอยากเน้นด้านหลังด้วยหรือว่าเอาเป็นด้านล่างอย่างเดียวดี
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นด้านหลังด้วยค่ะคือเราอยากเน้นอุ้งเชิงกราน
ได้ค่ะถ้างั้นขอ
ลองที่ 50% เป็นความตกใจ
ใช่ค่ะ
เป็นความตกใจเพราะเราไม่เคยชินกับความรู้สึกแบบนี้นะคะอ๋อ มันเหมือนกับมีไฟฟ้าแบบ แล้วทำให้กล้ามเนื้อมันหดเกร็ง
ใช่
แล้วก็ปล่อยแต่ว่าอันนี้มันการหดเกร็งแบบ
ใช่
ยาวๆเลยแล้วก็ปล่อยทีเดียวตอนนี้คือปล่อยตอนช่วงที่มีเสียงอะค่ะคือมันเป็นเกิดการหดเกร็งนะคะ โอ้เป็นประสบการณ์ใหม่ก็คือเขาจะสลับกันระหว่างตรง ช่วงช่องคลอดแล้วก็3 นาทีแล้วก็มาเป็น
ด้านหลัง
ตรงอุ้งเชิงกราน3นาทีคือสลับ3นาที3นาทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ประมาณ 3-5 นาทีค่ะแล้วแต่บริเวณ
โอ้ ค่ะก็คือของพิมพ์คิดว่าในวันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นครั้งแรกนะเอาที่พลังงาน 50% เท่านี้ค่ะ
อ่ะได้
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราใช้แค่พลังงาน 50% มันจะได้ประสิทธิภาพน้อยป่ะคะ
อ๋อไม่ค่ะก็คือเหมือนกันเอาที่ลูกค้าไหวแล้วเราเกร็งกล้ามเนื้อเราไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกแบบอักเสบต่อร่างกายค่ะ
อ๋อ ก็คือเรียกว่าถ้าไหวมากกว่านี้ในอนาคตก็ค่อยปรับเพิ่ม
ใช่
อย่าไปฝืน
ใช่ค่ะใช่
<laughs> ตอนนี้คือแบบทุกครั้งที่มัน
ก็เหมือน เราเล่นออกกำลังกายค่ะพอเราไหวไหวที่แบบว่า
ค่ะ มากขึ้น
ชินกับตัวที่เรายกเวทแล้วอะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้อะไรเงี้ยประมาณนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอ้ยโอเคเลย <laughs> ก็คือหลังจากนี้เดี๋ยวน้องก็จะปล่อยพี่นั่ง
ใช่
ชิวๆไปใช่ไหมคะ 30 นาทีโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้พิมพ์ให้น้องเขาเพิ่มนะคะเป็น 80% นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาที่มันทำงานเนี่ย กล้ามเนื้อเรามันจะมีการหดเกร็งนะคะนอกเหนือไปจากตรงช่วงก้นแล้วเนี่ยไปจนถึงขานี่คือขาปกติแต่พอทำงานปุ๊บ คือกล้ามเนื้อเนี่ยมันขยับเองเลยนะคะคือขาจะขยับแยกออกจากกันแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะของเขาเองเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งอันนี้ตอนนี้พิมพ์ให้เขาปรับไปที่ 80% แล้วนะคะอยากทดสอบดูว่า 80% คือขนาดไหน ก็คือขาแยกเลยแหละแต่ตอน 50% ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังควบคุมได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ทำมาเกือบจะครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะก็เนี่ยค่ะจะมีเสียงของเครื่องอย่างเงี้ยตึ๊ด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 อย่างนี้ไปตลอดนะคะขึ้นอยู่กับ area ว่าทำ area ไหนนะคะ ต้องถือว่าเป็นเครื่องที่ target ลงไปที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการที่จะออกกำลังกายจริงๆอย่างเช่นตรงช่วงอุ้งเชิงกรานเนี่ยถ้าเกิดให้คุณทำ Kegel exercise เองเนี่ยบางคนอาจจะขมิบไม่ถึงด้วยซ้ำแล้วก็คิดว่าตัวเองขมิบแล้วแค่กลั้นหายใจไว้แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดมาใช้เครื่องนี้เนี่ยก็คือกล้ามเนื้อมีการ contract แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดบางท่านที่จะถามว่ามันรุนแรงขนาดไหนพิมต้องบอกว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยคือเขาปรับได้ค่ะสามารถที่จะ <laughs> เบอร์ 80 นะคะสามารถที่จะปรับได้นะคะความแรงตั้งแต่ 20% 30% นะคะแต่พิมพ์ถามน้องเขาเนี่ยเขาบอกว่า ลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาทำเนี่ยคือทำที่ 100% ไปเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าทำครั้งที่2ครั้งที่3ไปแล้วคือเราเริ่มชินแล้วเรารู้ว่า sensation ที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆเริ่มนิดนึงจากที่สัก 20-30% นะคะดูว่าคุ้นชินแล้วหรือยังแล้วก็อาจจะต้องเว้นช่วงระยะเวลานิดนึงให้แผลเนี่ยฮีลหน่อยนะคะอย่างเช่น minimum เลยพิมพ์ว่าต้องมีแบบ8 สัปดาห์หลังผ่าตัดนะคะให้แผลเนี่ยอย่างน้อยสนิทสมานเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยมาทำจะดีที่สุดค่ะ